ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ไอ้ลิงจ๋อ ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ ไม่ได้แดกกูหรอก
อ้าวกระตุกโดนด้วย
อืม
เยเคกระตุกจิตกระชากใจ
Losers don't have any say.
อู้ ว่าละว่าแล้วมันต้อง
อืม ทำช่ำ
ย้อนขึ้นมา
เนี่ยมันทำช่
เคลียร์คีปแบบคน
My weapons need as much care as my skin.
เคลียร์คีปแบบคนเติมเก้าห้าเต็มถัง
ำ
<laughs>
<laughs> รีบหลุด ลด damage มา
โอ้โห
โอ้โหไม่ได้ว่ะ กูปัดฮายาให้อะเหลือม้าตัวเดียว
โอ้โห
ได้อยู่
โอ้โห
My weapon takes care of you.
โบะ
บา
Weapons are my best friend.
ยิ่งมันมันปาดโดนเยอะๆมันจะยิ่งได้เลือดใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
Best friend.
นี่คือท่าวามีปะไม่มี
ไม่โอ้โห
มีแสงไหมจ๊ะ
ถ้าสอง ถ้าราคาเท่านี้มีท่าวาร์ปนี่คือ น่าจะยาก กูเห็นราคาประมาณนี้แล้วมีท่าวาร์ปมีอยู่ตัวเดียว
นั่นก็คือ
ไวโอเลต หรือเปล่าวะมีมีใช่ใช่มีปะวะมีนะ
เหี้ย
สกินจีนอะ
There are many like it, but this one is mine.
ปีไหนวะ
ที่มันหางมังกรอะ
อ๋อ skin สองเกม
เออ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะหกร้อยหรือเปล่าหกร้อยเก้าเก้าอ่ะ
เจ็ดร้อยสิบบาทไม่ใช่เหรอ
เออประมาณนั้นอ่ะแบบไม่แพงมากอ่ะแต่ว่าแบบ อลังการงานสร้างมาครบ
Care of you.
An enemy has been defeated ม้าออกตัดเลือดปะ ไม่ออก
ไม่ได้ออกออกเจาะ
อ้าวถ้างั้นเจอไอ้นี่กู ไปช่วยวีล่าก่อน
Need as much care as my skin.
ไม่รู้ทัน เปล่า
โอ้โหยังจับโดนอีกเหรอวิ่งต่อไม่นะลด damage มี skill ด้วยครับ
เอาจะจัด <laughs> นี่ต้องเจอนี่กู The Beat พวกเนี้ย
เติมแป๊บระวังลิงเติมเติมแป๊บ
There are many like it, but this one is mine.
วิธี ที่สู้ม้าได้คือเทรด เทรดสวนอะทำไงก็ได้ให้เทรดสวนกลับไปได้ น่าต้องปลูกพวกแบบต้นลำไยขนุน
ปลูกต้นปาล์มได้ไหมเมื่อวานเราปลูกต้นปาล์มกันอยู่
ได้ ได้อยู่ได้อยู่
ยกโดนเปิดแมปไปด้วย
ถ้าจะจัดลิงขนาดนี้แล้วก็
เนี่ย
<laughs> ว่ากูต้องมาแล้วอ่ะ ตอนแรกกูแบบเห็นแล้วแบบน่าจะปล่อยเฮียสักพัก เฮีย
This weapon is my best friend.
ซีซี เชนกันขนาดนี้
เป็ดติงอีลิง
กูอยากหนึ่งหนึ่งกับม้าว่ะ
เอาเอมิลี่ก่อนไหมอ่ะ อืมกูชอบการ burst ของคาเฟ่มากเลย
มันก็มันน่าจะบินสวยอยู่นะเว้ย
ที่หามันไม่ใช่นก
ม้าหายหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยนิกเฮีย
นี่ไงอยู่นี่ไง ตกใจปะ
กูอยากหนึ่งหนึ่งกับม้าว่ะ
ไอ้ที่มันไม่ถึงหนึ่งกับมึงมาไล่กู
เฮ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า เย็ดเค
<laughs>
สักพักม้าออกตัดเลือด โอเค กูยอม อยากหนึ่งหนึ่งกับลิงว่ะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเกือบแตกลิงบอกรอกูได้คีปแป๊บนะ
ฮะ
รอรอมาได้คีปแป๊บนึง
<laughs> โอ้ย เยอะเกินพี่
อ่ะยกให้หนึ่งทีนี่ไฮเตะมันไม่ยอมปั่น
นั่นแดกูมาช่วยอยู่ ไม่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 โอเค โดนกูไอ้ม้า ม้าไอ้เวน
เหี้ยหกเปอร์เซ็นต์
หกเปอร์เซ็นต์ยังไม่ติดอ่ะมึงคิดว่าไงวะ
แค่หกเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึงวันนรกเขาบอกว่านรก
นรก <laughs> อยู่ในใจ <laughs> ทำเป็นเฟี้ยวนะม้าต้นเกม เจอกู เฮ้ย มันจะออกตัดเลือดจริงๆด้วยว่ะ เชี่ย
มัน
มันแองเอาอ่ะ มึงจะเบิร์ดเพื่อนกูเหรอฮะ มันร้อนลวงน้องไม่ได้ ออกไอ้นี่อีกดิ ออกของการมันอีก หยุด หยุดมงกุฎไว้ก่อนเลย
เชี่ยการหลบเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
นี่กูชอบช็อตเมื่อกี้
Solo queue <laughs> โดนซะบ้างไอ้ม้า
เหี้ยมามันไม่ออกตัดเลือดละ มันไปออก
เอ้ามัน ออกอะไรอ่ะ
ที่อะไรไม่รู้ว่ะ
เอ้าก็ ตัดเลือดไม่ใช่เหรอ
ตัดเลือดมันไม่มีแหวนสองวงนี่
ตัดเลือดหรือเสื้อฟ้าอ้าวเหรอ
อืม
อ๋อมันต้องเป็นดาบใช่ไหม
ใช่มันต้องเป็นจาก
น่าจะไปเสื้อฟ้ามั้งเออเสื้อฟ้า
เสื้อฟ้าเสื้อฟ้า
เอ้า งั้นกูก็รับม้าสบายเนี่ย มาเลยเพื่อน เข้ามาเลยอย่าลังเล
เอาแล้ว
เอาแล้ว <laughs> ลงมาไม่ทันเลยทีเดียว เฮ้ยลิงอยู่ไหนอะ
อืมตรงมุม
โดนชูเรียบร้อย ค่าลิงได้ยี่สิบบาทตอนเนี้ย
ตายไปเยอะละ
เฮ้ยเราเอาไอ้นี่ไหมเราเอาคองไหม คองไหมเพื่อน หนึ่งนาทีเอง
เออ
เฮ้ยปล่อยเขาไปอือ เราของเท่ากันโอเคโอเค คิมิโนโตะ ตอนต้นเกมมึงยังไม่รอกูเลยม้าไอเวน อยาก <laughs> โอเคโอเค
น้ำก็อาบ เป็นขี้กากได้ไง
โอเคโอเค โอเคโอเค คิดถึงม้าจังเลย เฮ้ยอัตราทำไมกูอัตราดูดเลือดกูน้อยจังอ๋ออ๋อหารสองเหรอวะอ๋อหารสอง หารสองจากการ
มันติดดีบัฟ
ตีดาร์กเออกูเข้าใจละ
ใช่ปะ
เพราะมันหารอย่างนี้เลยเนี่ยคือแบบ มันหารกันอย่างนี้เลยทีเดียว อุ้ยถ้า ถ้าอย่างนี้หาร dark ก็คือไอ้นี่อะดิ หาร dark ก็คือหารแรงกว่า
มันตัดเลือดอ่ะ
เออ ตายเว้ย
เอาปะเอาปะ
แต่ม้ามัน
เฮ้ยมันหลบ
อ้า
<laughs>
เข้ามาดิครับม้า ก็มาดิครับม้า บังให้อยู่
Let me show you what I can do.
Let me show you.